ความเครียดเป็นสภาวะของอารมณ์ของคนที่ต้องเจอกับปัญหาต่างๆ เกิดจากความไม่สบายใจ วิตกกังวล รู้สึกกดดัน หลายครั้งที่หลายคนมักจะเครียดโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะคนเรามักจะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อความเครียดไม่เหมือนกัน เพราะเมื่อเกิดความเครียดเราจะแสดงออกมาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์และพฤติกรรม บางคนหงุดหงิดง่าย บางคนป่วยง่าย บางคนนอนไม่หลับแต่ถ้าเกิดว่าหากเรารู้วิธีจัดการและบรรเทาความเครียดต่างๆเหล่านั้นได้ อย่างน้อยก็ช่วยให้เราพร้อมรับมือกับความเครียดได้มากขึ้น สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐชยนันท์และคุณกำลังฟัง 4 Minute Podcast You're listening to the Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้มาดูวิธีจัดการความเครียดง่ายๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง 1. ออกกำลังกายคลายเครียดเราสามารถแก้ไขได้โดยการให้ฮอร์โมนเอนโดรฟินทำงานบ้าง ด้วยการออกกำลังกายอย่างน้อยๆ ถ้าเรารู้สึกตัวว่ากำลังเครียดอยู่ การได้ออกจากโต๊ะทำงานไปยืดเส้นยืดสาย หรือว่าเดินขึ้นลงบันไดอาจจะทำให้เราหลุดโฟกัสเรื่องเครียดได้สักพักหนึ่งค่ะคุณผู้ฟัง จริงๆแล้วการออกกำลังกายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการออกแรงอย่างหนัก หรือว่าทำให้เหงื่อตกมากๆแต่เป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ผลทางสุขภาพจิตนั้นดีขึ้น เพียงแค่เดินปกติสัก10นาที หันเหความสนใจไปในทางบวกก็ได้ผลแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟัง แต่ถ้ามีเวลาหลังเลิกงานก็ควรจะไปออกกำลังกายอย่างจริงจังนะคะ อย่างน้อยวันละ30นาที แค่ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ก็เพียงพอที่จะทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขหรือเรียกว่าฮอร์โมนเอนโดรฟินทำงานได้อย่างเต็มที่บ้างค่ะ 2. นั่งสมาธิฝึกจิตลดเครียด เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากนะคะคุณผู้ฟัง หากลองสังเกตตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ฟังนั้นรู้สึกเครียด จะเหมือนว่ามีก้อนความคิดบางอย่าง วิ่งอยู่ในหัวตลอดเวลา ซึ่งเมื่อมีความเครียดวิ่งวนอยู่ในหัวตลอดเวลา ก็ทำให้เราต้องคิดซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องเครียดนั้นๆ การจมอยู่กับความเครียดนั้นอาจจะทำให้เราไม่อยากทำอย่างอื่นเลยนะคะคุณผู้ฟังดังนั้นการแก้ไขปัญหาง่ายๆ เมื่อรู้สึกวิตกกังวลมากเกินไป ก็ให้ลองหาวิธีทำสมาธิหรือสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกลมหายใจเข้าออก ลองกำหนดลมหายใจเข้า ลองกำหนดลมหายใจออกง่ายๆ ทำให้ชีพจรเต้นช้าลง เอาใจไปโฟกัสกับการกำหนดลมหายใจ ก็ทำให้เราลืมเรื่องเครียดๆไปได้ประมาณหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ฟัง 3. จัดสรรเวลาในชีวิตประจำวัน Work Life Balance เราได้ยินกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าหลายคนยังคงไม่สามารถทำได้ นอกจากการจัดสรรเวลาในการทำงาน และการใช้ชีวิตส่วนตัวให้ดี จะช่วยให้ชีวิตส่วนตัวนั้นดีขึ้นแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการที่เราไม่เอาความเครียดไปให้กับครอบครัวด้วยนะคะ8 ชั่วโมงการทำงานหลังจากนั้นควรจะต้องหยุดคิดเรื่องงาน ไม่นำงานไปทำขณะที่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ให้โฟกัสกับเรื่องครอบครัว แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการบริหารความเครียดได้ดีเลยทีเดียวค่ะ 4. ผ่อนคลายด้วยการดูหนังฟังเพลง แม้ว่าเราจะจัดการปัญหาความเครียดต่างๆยังไม่ได้ทันที แต่การที่เราเอาตัวเองออกมาจากความเครียดได้สักพักหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่ได้ทำตามใจตัวเองบ้าง เช่น การนอนดูหนัง ฟังเพลงสบายๆ หรือว่าออกไปหากิจกรรมที่นอกจากการนั่งจมกับความคิดเครียดๆ แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังว่าจะช่วยให้สมองของคุณผู้ฟังนั้นปลอดโปร่งสักพัก และอาจจะทำให้คุณผู้ฟังนั้นกลับมาคิดแก้ไขปัญหาเรื่องเครียดได้ด้วยนะคะ และ 5 ปรับเปลี่ยนความคิดค่ะ การจมอยู่กับความคิดใดความคิดหนึ่งมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดอาการเครียดโดยที่ไม่รู้ตัวได้ หรือว่าถ้าหากจมอยู่กับความวิตกกังวลมากๆ ก็จะกลายเป็นความเครียดสะสม ความเครียดที่เกิดขึ้นนั้นก็จะกลายเป็นสาเหตุของความทุกข์ใจ ในทางวิทยาศาสตร์พบว่าความคิดสัมพันธ์กับสมอง เมื่อคิดอย่างหนึ่งสมองจะตอบสนองไปตามนั้น หากเราตกอยู่ในสภาวะเครียดเรื่องงาน สุขภาพ หรือว่าเพื่อนร่วมงาน วิธีการคือให้เอาตัวเองออกจากความเครียดนั้น ด้วยการลองปรับมุมมองปัญหาต่างๆ เอาตัวเองออกมายืนในจุดของคนนอกดูบ้าง อาจทำให้เราเห็นสาเหตุของปัญหา และวิธีการแก้ไขได้ง่าย กว่าการเอาตัวเองไปจมอยู่กับตรงนั้น หรือหากเรามองข้ามเรื่องเล็กน้อย และยอมรับข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นของงาน หรือเพื่อนร่วมงาน อาจจะทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ และหายเครียดได้เร็วขึ้น อีกทั้งยังน่าจะเป็นการป้องกันตัวจากความทุกข์ต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ เมื่อพยายามดูแลสุขภาพจิตแล้วก็ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ รับประทานอาหารและก็นอนหลับให้เพียงพอ ก็จะช่วยบรรเทาความเครียดที่เกิดขึ้น ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นมีสุขภาพจิตที่ดี สดชื่น แจ่มใสในทุกๆวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ